สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับแอดมินโรสนะคะ ที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ ลูกค้าวันนี้แอดมินโรสก็จะพามาชมรถเช่นเคยนะคะ วันนี้จะเป็นรถ กระบะคอกนะคะ ราคาเบาๆค่ะ คันนี้เลยนะคะก็จะเป็น Toyota Vigo นะคะ ปี 2009 นะคะคันนี้ราคาไม่แพงนะคะ ลูกค้าสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ราคาเท่าไหร่งวดเท่าไหร่ผ่อนประมาณเท่าไหร่กี่ปีตัวนี้ทักสอบถามหรือทัก inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะ ก็เจ้าคันนี้นะคะก็จะเป็นToyota Vigo ปี 2009 นะคะ จะเป็นโทนสี บรอนซ์ทองนะคะคันนี้ หรือถ้าตามหน้าเล่มก็จะเป็นสีเทานะคะ โอเคค่ะ ก็ในส่วนของไฟตาคู่หน้านะคะ ก็จะยังเป็นไฟแบบโคมแบบธรรมดาอยู่นะคะ ตัวนี้เหลืองๆหน่อยก็จะมีครีมขัดให้นะคะ ลูกค้าใสกิ๊กเลยแหละวันรับรถเนาะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นสี เทา ตัดกับโครเมียมด้านบนนะคะ ก็ออกแบบมาได้สวยค่ะ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆรังผึ้งนะคะแล้วก็มีตาสัญลักษณ์ของ Toyota อยู่ตรงกลางเช่นเคยนะคะ รถทุกรุ่นทุกยี่ห้อจะมีตาสัญลักษณ์ของมันอยู่ที่หน้ารถนะคะ และคันนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ลูกค้า ไฟตัดหมอกใช้งานได้ปกตินะคะ โอเค ไปเดี๋ยวไปดู อ๋อลืมให้ดูตัวนี้ ช่องรับลมหรือจมูกนั่นเอง โอเค ในส่วนของด้านบนฝากระโปรงนะคะ ก็จะมีตัวรับลมเข้าเครื่องนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าจมูกรถนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหนนะคะ ในตัวด้านข้างนะคะ ตัวนี้ลงแม็กให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปซื้อหรือไปหาใส่เองนะคะ ตัวนี้จัดหนักจัดเต็มให้เลยนะคะ แถมแม็กกันไปเลยค่ะ ยังแถมคอกให้ด้วยอีกนะคะ ด้านหลัง <laughs> ตัวนี้จะเป็นคอกเตี้ยนะคะ ลูกค้าเป็นคอกเตี้ยสามารถบรรทุกของได้เยอะพอสมควรค่ะ ใครที่มองหารถบรรทุกของไว้ขายอย่างนี้เนาะตามตลาดหรือไปรับพวกผลไม้ผักจากสวน ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้นะคะ บรรทุกของได้เยอะเหมือนกันนะคะ เห็นเตี้ยๆแบบนี้ก็บรรทุกได้เยอะนะคะ ล้อแม็กนะคะ ตัวนี้เราเปลี่ยนให้นะคะ เป็นแม็กสีทองนะคะ เป็นแม็กสีทอง 6 ก้านนะคะน็อต5ลูกนะคะ ตัวนี้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ แล้วก็ในตัวของไฟเลี้ยวตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวตามดนะคะ เล็กๆนะคะ ลูกค้าไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ตัวนี้ส่องสว่างปกตินะคะ และตัวของกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้ก็เป็นแบบโครเมียมนะคะ ลูกค้าเป็นคนละสีกับตัวรถนะคะ ด้านล่างก็จะมี รุ่นรถนะคะ ตัวนี้ ตัวจับเปิดประตูก็เช่นเคยค่ะจะเป็นคนละสีกับตัวรถนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะประตูยังปิดแน่นปกตินะคะลูกค้า ตัวนี้ก็เป็นแบบ เสียบกุญแจไข ปลดล็อกนะคะ แล้วก็ตัวคอกตัวนี้ มีความแน่นหนาคงทนนะคะลูกค้าขึ้นขย่มก็ไม่หลุดอย่างแน่นอนนะคะ ใช้งานตัวนี้ใช้บรรทุกของได้ดีเลยทีเดียวมีที่ล็อกด้านหลังให้ด้วยนะคะ กันของหล่นด้านหลังนะคะสามารถถอดได้นะคะตัวนี้ ก็ในส่วนของฝาท้ายก็จะเป็นแบบใช้มือดึงเปิดนะคะซึ่งสะดวกต่อการใช้งานนะคะปรับเปลี่ยนมาจาก ถ้าตัวเก่าๆหน่อยจะเป็น ที่เปิดด้านข้างทั้งสองฝั่งนะคะตัวนั้นมันจะ ไม่ค่อยสะดวกต่อการใช้งานเท่าไหร่ก็เลยดีไซน์ออกมาให้เป็นแบบ ใช้มือดึงตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของการชนท้ายให้ด้วยนะคะลูกค้า โอเคเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันบ้างนะคะไป เปิดออกมาในส่วนของด้านในนะคะลูกค้าก็จะเห็นเป็นโทนสีเบจนะคะซึ่งก็มองเข้าไปแล้วก็ดูกว้างและสะอาดตาพอสมควรนะคะตัวนี้ก็เบาะหน้านะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะลูกค้าเป็นหนังสังเคราะห์นะคะหุ้มให้เรียบร้อยนะคะตัวนี้ดูสะอาดตาไปเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มองเข้าไปก็ เหมือนจะกว้างมากแต่มันก็กว้างจริงๆแหละ <laughs> โอเคค่ะตัวนี้ 2,900 นะคะลูกค้ายังสวยอยู่เลยนะคะลูกค้าเดิมนี่คือยังดูแล น่าจะเป็นคนรักรถหน่อยนะคะก็ดูแลรถได้ดีนะคะ มาดูในส่วนของประตูฝั่งคนขับนะคะ ก็เช่นเคยค่ะลูกค้า จะมีปุ่มปรับกระจกให้นะคะทั้งสองฝั่งและตัวล็อกกระจก นะคะตัวนี้ ตัว ล็อกประตูก็ยังใช้งานได้ปกตินะคะหากตัวไหนที่มันสึกหรอตัวนี้เราดูแลให้นะคะลูกค้าไม่ต้องห่วงนะคะ ในตัวของปรับกระจกนะคะตัวนี้ก็สามารถปรับได้นะคะกดปุ่มนี้ก็สามารถ พับกระจกได้เลยนะคะก็สะดวกต่อการใช้งานนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะในส่วนนี้ ค่ะตัวนี้ก็ยังเป็น ระบบสตาร์ทยังเป็นแบบใช้กุญแจเสียบสตาร์ทอยู่นะคะลูกค้ายังเป็นตัวเก่าอยู่นะคะ แล้วก็พวงมาลัยก็ยังเป็นพวงมาลัยแบบธรรมดาอยู่นะคะ โอเค แบตยังใช้งานได้ปกตินะคะในส่วนของหน้าปัดก็เช่นเคยนะคะก็จะมีทั้งตัววัดรอบตัววัดความเร็วและตัวแจ้งเตือน น้ำมันนะคะแล้วก็บ่งบอกสถานะต่างๆเกี่ยวกับตัวรถนะคะหากรถมีปัญหาจะมีสัญลักษณ์แจ้งเตือนจากตรงนี้ให้เราก่อนนะคะก่อนที่จะเกิด ปัญหาเกี่ยวกับรถนะคะก็ช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถยนต์ได้ดีนะคะ ขยับไปตรงคอนโซลตรงกลางกันบ้างนะคะ คอนโซลตรงกลางนะคะ ในส่วนของด้านบนนะคะ ก็จะเป็น นาฬิกานะคะ มีนาฬิกาบ่งบอกด้วยนะคะ เวลาเท่าไหร่ หากไม่ตรงก็จะมีปุ่มปรับให้นะคะ ด้านข้างนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องเล่นนะคะ ตัวเครื่องเล่นตัวนี้ยังเป็นแบบเดิมอยู่นะคะ ลูกค้าจะมีที่ใส่แผ่นซีดีนะคะ ยังไม่ได้เป็นจอสัมผัสนะคะ ตัวนี้จะมีช่องใส่แผ่นซีดีให้ แล้วก็ปุ่มต่างๆเลือกโหมดของ การรับสัญญาณวิทยุนะคะ เลื่อนลงมาก็เช่นเคยค่ะ ก็จะเป็นตัวปรับแอร์นะคะ ตัวนี้ซ้ายขวา กลาง ตัวนี้ซ้ายสุดนะคะ ก็จะเป็นตัว ปรับ ทิศทางแอร์นะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ วงกลมตรงกลางก็จะเป็นตัว เร่งความเร็ว เร่งความแรงของพัดลมนะคะ ก็คือระดับของแอร์นั่นเองนะคะ และซ้ายสุดขวาสุดนะคะ ก็จะเป็นความเย็นความอุ่นนะคะ ปรับอุณหภูมิได้จากตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะมีปุ่มไฟฉุกเฉินนะคะ ด้านบนตัวนี้ก็กดใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้า ในส่วนของด้านล่างก็จะมีตัวชาร์จไฟให้นะคะ ลูกค้าและที่จุด บุหรี่ให้นะคะ ทางด้านขวานะคะ ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะคะ โอ้ ตัวนี้ก็สามารถกดใช้งานได้ปกตินะคะ เดี๋ยวแอดมินจะลองกดให้ดู ถ้ามันร้อนแล้วก้นมันจะแดง ตามนี้เลยค่ะ โอเค คันนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้ เอ้ย ไม่ใช่ เกียร์ธรรมดานะคะลูกค้า error แล้วค่ะ แอดมิน <laughs> คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 5 speed นะคะ คันนี้เกียร์ถอยหลังก็อยู่ ขวาสุดด้านล่างนะคะ ถ้ารุ่นใหม่ๆหน่อยจะอยู่ด้านบนนะคะ ซ้ายมือ ก็คือ ซ้ายสุดและ บนสุดนะคะ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ แต่ตัวนี้ยังเป็นตัวเก่าอยู่นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ขยับมาอีกก็จะเป็นเบรกมือนะคะ ลูกค้าเบรกมือตัวนี้ก็จะเป็นเบรกมือแบบธรรมดาอยู่นะคะ ยังใช้มือดึงอยู่นะคะ แล้วก็จะมีช่องเก็บของวางแก้วให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของที่พักแขนก็เช่นเคย ด้านล่างก็จะมีที่ เก็บของให้นะคะ จะเป็นกล่องเก็บของให้เล็กๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแคปกันบ้างนะคะ แคปตัวนี้ก็ มีความกว้างพอสมควรนะคะ ลูกค้าในส่วนของเบาะแคปตัวนี้ก็จะหุ้มไปด้วยหนังสังเคราะห์นะคะ แล้วก็ในส่วนตัวด้านล่างนะคะ ก็จะมีช่องเก็บของเก็บชุดแม่แรงเก็บ ตามนี้เลยค่ะ มีชุดแม่แรงให้นะคะ ถ้าสมมุติคันไหนไม่มีนะคะ ทางเราก็ จะมีให้นะคะ ลูกค้า ถ้าเปิดดูแล้วคันไหนไม่มีชุดแม่แรงหรืออะไรเปลี่ยนล้อเราก็มีให้นะคะ ตัวนี้ล้ออะไหล่มีปกตินะคะ ลูกค้าอยู่ด้านล่างของ ตัวรถนะคะ ด้านหลังนะคะ ใครที่กำลังมองหารถคอกไว้ใช้งานราคาไม่แพงก็เข้ามาดูกันได้นะคะ คันนี้แนะนำเลยค่ะ ราคาไม่แรงนะคะ ก็ผ่อนเบาๆสบายๆกันเลยนะคะ ตัวนี้การผ่อนของเราก็มีผ่อนยาวถึง 84 งวดเลยนะคะ ลูกค้าหรือ 7 ปีนั่นเองนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะคะ อยากได้การผ่อนระยะสั้นระยะยาวตัวนี้ แจ้งกับทางทีมเซลล์ได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่นต่างๆ ตัวนี้นะคะ ก็เราจะมีทีมเซลล์คอยให้คำแนะนำและคำปรึกษาเสนอเกี่ยวกับโปรโมชั่นดีๆ ให้กับคุณลูกค้านะคะ ทางบริษัทเรานะคะรถทุกคันคัดเกรดนะคะ ลูกค้าคัดเกรดพรีเมียมอย่างดีเลยนะคะ ไม่เคยชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้อย่างแน่นอนนะคะ รถทุกคันไม่แท้ไม่มีกอ <laughs> โอเค คันนั้นก็เป็นคันเข้าใหม่อีกคันนะคะ เพิ่งลงเทรลเลอร์เหมือนกันนะคะ สภาพใหม่มากนะคะ ค่ะก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะ กับประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจที่ กำลังมองหารถไว้ใช้งาน รถเรามี หลายรุ่นหลายยี่ห้อนะคะ รถเก๋งรถกระบะรถตู้มีหมดนะคะ รถคอก หรือจะเป็นรถตักดินขนดินก็มีหมดนะคะ ลูกค้าให้สอบถามกันเข้ามาได้เลย เดี๋ยววันนี้แอดมินรถก็ขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กับคันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ ขอลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย